องค์กรแม็กกับองค์กรใกล้หลีเริ่มเคลื่อนไหวแล้วการ์ดเชิญที่ส่งมาให้ทาซานก็คือการ์ดเชิญสู่การแข่งขันนักสู้ระดับโลกครอบครัวของทาซานนั่งเรือของแม็กมุ่งหน้าไปยังเกาะที่อยู่ทางใต้ที่เป็นฐานทัพขององค์กรใกล้หลี เดิมที คิดว่าการเดินทางนั้นจะปลอดภัยแต่ว่าแผนการขององค์กรแม็กที่ชั่วร้ายกำลังจะสำเร็จแล้วล่ะค่ะ
พิษที่อยู่ในอาหารคือผงละลายเอ็นมันเป็นยาที่วิจัยขององค์กรใกล้หลีทำให้มนุษย์รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงลงไปเลยทีเดียว
พวกเราเดินทางไปพร้อมกับยาละลายเอ็น หลังจากนั้นเรือของเราก็เข้าฝั่งที่เกาะขององค์กรใกล้หลี
ฮะ นั่นก็คือเกาะขององค์กรใกล้หลี เกาะที่มีมนุษย์โคลนนิ่ง
ตอนการแข่งขันที่ต้องชนะ
องค์กรที่ชั่วร้ายของเกาะขององค์กรใกล้หลีดูภายนอกแล้วเหมือนเกาะท่องเที่ยวที่ท่าเรือมีเรือจอดอยู่เต็มไปหมดริมฝั่งก็มีต้นไม้สีเขียว มีโรงแรมห้าดาวทั้งหมดเนี่ยให้บริการฟรีก็เพื่อที่จะปกปิดความชั่วร้ายขององค์กร เพราะว่าความจริงแล้วเขี้ยวเล็บปีศาจของพวกมันกำลังยื่นมาสู่ครอบครัวของทาซาน แต่ยังไงก็ตาม เราไม่ควรจะชะล่าใจ แล้วที่นี่ ก็คือศูนย์กลางของศัตรู รังของปีศาจชั่วร้าย
โอ้โหยนี่ก็คือสนามแข่งเหรอเนี่ย มันกำลังจะมีการแข่งขันที่น่ากลัวเกิดขึ้นที่นี่ อีกหนึ่งชั่วโมงจากนี้การแข่งขันก็จะเริ่มขึ้นแล้ว คู่ต่อสู้ที่พวกเขาเลือกให้แข่งขันกับทาซานต้องไม่ใช่ระดับธรรมดาอย่างแน่นอน
อ้าวไม่มีแรง
ต้องออกแรงที่ไหลเยอะๆหน่อยสิ
เย้ย
แรงที่ข้อมือจับก็ไม่เพียงพอนะ
โอ้ยจะให้ตายดินี่ ฉันจะต้อง ไม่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 ไหวอยู่นี่ไอ้โอ้ยหลุด
ดูสิแรงที่ไหปลาร้าก็ไม่มีอ่ะ เจนทำไงดีอ่ะ
สถานการณ์ย่ำแย่ที่สุดเลยตอนนี้
แม็กน่ะต่ำชาติเหลือเกินนะ
มันต่ำช้าที่สุดเลย ทำให้แรงที่จะเบ่งก็ไม่มีโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ก็เพราะว่ากินยาผสมอยู่ในอาหารน่ะแล้วตอนนี้ ทั้งสามคนก็ไม่มีแรงเลยสักนิดเดียว
แล้วจะรักษายังไงล่ะ
นับจากนี้ไปอย่ากินอาหารที่ผสมยาร่างกายจะค่อยๆฟื้นตัวเองนะ แต่อย่างเร็วที่สุดก็ต้องรอถึงสามวัน
แต่ว่ารอบคัดเลือกกำลังจะเริ่มแล้วนะเรารอไม่ถึงสามวันหรอกนะไม่มีทาง
นักสู้เหลืองนักสู้เหลืองเตรียมตัวลงแข่งขันได้แล้วค่ะ
โอ้เขาเรียกฉันแล้วนี่นะฉันไปก่อนนะ ไปละขอโทษ
เดี๋ยวก่อนค่ะอาจารย์เหลียงมันอันตรายนะคะ
ไม่เป็นไรแล้วครับพี่เลี้ยงนี่เก่งมากอยู่แล้วจริงไหมล่ะอาจารย์
อืมใช่ไม่น่าเป็นห่วงหรอก
การแข่งขันนักสู้มืออาชีพระดับโลกกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผู้เข้าแข่งขันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนเราจะคัดเลือกผู้ชนะ เพียงคนเดียวเท่านั้นและในตอนนี้เริ่มการแข่งขันรอบคัดเลือกกลุ่มเอคือเซียปู้หลันเติงแห่งอังกฤษ รับมือกับปาซิลีหนีเคอร์ฟูแห่งรัสเซียกลุ่ม บี คือไฮหนีเกินแห่งเยอรมันรับมือกับฟาผู้หลานแห่งฮอลแลนด์กลุ่ม ซี คืออาร์ปูแห่งอิตาลีรับมือกับเป้ลูน่าแห่งเนปาลตามด้วยกลุ่มเออาจารย์เหลียนจากเมืองจีนรับมือกับเคอร์ลี่ซือติงแห่งอเมริกา
เฮ้ยคราวนี้เราจะแก้แค้นกับสิ่งที่นายเคยทำกับฉันเอาไว้นี่ไปตายซะไป อ้า
โอ้โหท่านผู้ชมครับนักสู้เหลียงกำลังจะแพ้แล้ว
แย่แล้วขึ้นเป็นแบบนี้ต้องตายแน่เลยอ่ะรีบหาทางช่วยเร็วๆเข้าทำไงดีล่ะ
นักสู้ของอาจารย์เหลียงคนนี้ก็คือคนที่ถูกอาจารย์เหลียงดูถูกตั้งแต่ตอนขึ้นเรือนั่นแหละ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ
พวกเขาให้การต้อนรับทุกคนที่อยู่บนเรือเป็นอย่างดีเลยทีเดียว แถมยังใช้ดาวเทียมถ่ายทอดสด ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเตรียมการให้นักสู้ขององค์กรแม็กปรากฏตัวขึ้นมาอย่างนั้นล่ะสินะ
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะหลงกลพวกเขา
ไอ้
เอาละครับกลุ่มดีกำลังจะรู้แพ้รู้ชนะแล้วครับ
เฮ้อ เมื่อครั้งก่อนนั้นแกเอาชนะฉันบนเรือนี่มันเป็นเหตุบังเอิญนะ รีบยอมแพ้ซะดีกว่านะเจ้าเหลียงไม่อย่างนั้นจะถูกหักคอตายซะเดี๋ยวนี้เลยว่าไงถ้าจะได้ไงหมอนี่มันต้องใช้แรงมากเลย แต่ว่าเออ
อาจารย์เหลียงอะไรกันเนี่ย ลุย
โอ้ย โอ้โห
โอ้ย
ไม่น่าเชื่อ
ทะลุเลย
ดูว่าไงจะสู้ต่อไหมนะไอเด็กเมื่อวานซืน ครั้งนี้ฉันจะไม่ยั้งมือให้แกอีกต่อไปแล้วพอแล้วฉันยอมแพ้แล้วแมวจบแค่นี้พอ
เก่งจังเลย
เก่งจังเลยอาจารย์เหลี
เออมันเป็นใครอะ
พูดเก่งจริงๆเลยเขาเป็น
ยงเก่งจังเลย
ใช่
ใครกันน่ะ
โหเยี่ยม การแข่งขันระดับนี้ไม่มีใครชนะอาจารย์เหลียงได้หรอกนะ จริงๆนะ
เมื่อกี้เขาใช้วิชาอะไรอ่ะแปลกมากเลย
นั่นน่ะเหรอเธอไม่รู้หรือไงอาจารย์เหลียงน่ะเป็นยอดฝีมือลมปราณนะ
ฉันรู้แต่ว่าเขาเป็นนักสู้ที่มีชื่อเสียงของเมืองจีนไม่ใช่เหรอฮะ
หมายความว่าเธอไม่รู้ว่าทาซานเหาะได้เหมือนกับกระรอกใช่ไหมจ๊ะ
ฮะทาซานเหาะได้ด้วยเหรอ
ระดับลมในตอนนี้นะสามารถช่วยให้บินได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยล่ะ
อ๋อฉันเพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เองอะนะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าก็บินได้หนึ่งชั่วโมงนะเนี่ย
นักสู้เปโตลอน นักสู้เปโตลอน เตรียมตัวลงสนามได้แล้วค่ะ
อาจารย์ครับตาผมแล้วทีเนี้ยฮ่า
เป็นต้นสู้เขานะเทคนิคนั้นไม่ได้อาศัยแต่พลังอย่างเดียวเข้าใจไหม
ได้ครับ เริ่มได้ น็อกเอาท์
วิชาที่ใช้คือสี่ทิศแปดด้านไม่ต้องออกแรง เขาเพียงเคลื่อนไหวร่างกายก็แสดงเทคนิคออกมาได้แล้ว คือเป็นเทคนิคของเทควันโดเรียกกันว่าศิลปะของการต่อสู้จริงๆเลย
เก่งจังเลยอะทุกคนเก่งกว่าที่คาดเอาไว้ซะอีกแน่
นักสู้ทาซานนักสู้ทาซานเตรียมตัวลงแข่งขันได้แล้วค่ะ
งั้นฉันไปก่อนนะ
เออเออ
อือ
อืม
อืม หวัดดี ดีมากเลยรอเทปไปก่อนสิ มนุษย์โคลนนิ่งสูงกว่าทาซานสามสิบเซน หนักกว่ายี่สิบหกกิโลหน้าอกใหญ่กว่าสามสิบเซนดูสิ
เฮ้ยมนุษย์โคลนนี่สูงใหญ่กว่าตัวจริงเยอะเลย
สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงมนุษย์ได้ ดังนั้นมนุษย์โคลนนี่ก็เหนือกว่ามนุษย์ตัวจริงได้
ผู้ชมทุกท่านครับการแข่งขันนักสู้ของเรานี่กำลังจะสู่ขั้นสุดยอดนักสู้ที่ทุกคนตั้งตารอคอยกำลังจะขึ้นเวทีแล้วล่ะครับ
โอ้โหมีแต่คนชอบจริงๆเลยนะนี่
สมกับเป็นอาจารย์อยู่ที่ไหนก็มีแต่คนชื่นชอบ เอาตกลงไปแล้วครับตาบอดหรือไงไม่ทราบ
ไปได้ยังไง
อาจารย์จะลงแข่งแล้วนักสู้ในกลุ่มซีคือบุคคลที่ผู้หญิงทั่วโลกชื่นชมเป็นฮีโร่ในดวงใจเด็กๆคุณชายผู้สูงส่งปีเตอร์มันเติง
เท่จังเลย
ผู้ต่อสู้คือทาซานซีมาจากแอฟริกา
ฮะ หรือว่าเป็น
เฮ้ยพวกเขาไม่ได้เชียร์ให้อาจารย์นี่ ฮะเห็นไหมน่ะ
อืม
ปีเตอร์กำจัดคนป่าจากแอฟริกาได้แล้วค่ะ
ปีเตอร์มันเติงเป็นนักสู้ที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาแถมยังหล่ออีกต่างหากด้วย
แค่รอบแรกก็ใช้วิธีแบ่งแบบต่ำช้าซะแล้ว
รับแข่งได้ เยี่ยม คำนวณออกว่าจะหมอน่าจะเตะเห็นไหม
โอ้ยจะทำอะไรกับมันเตอร์ของฉันนะฮะบ้า
อย่าเตะมันเตอร์ของฉันนะ
เฮ้ย
ของฉันต่างหากแล้วของฉันเนี่ยของฉัน
ตายฉันไปแล้ว
ไม่ยอมหรอก ยังไง ฉันไปแล้ว
มันเตอร์ของฉันเป็นยังไงบ้าง
พ้นเลยเล่อย่ามาเล่าบนเวทีไปไปพ้นไป
อะไรขึ้นเนี่ย
ไปพ้น
ผู้ชมของฉันทั้งนั้นเลย แหมต่างก็กรี๊ดให้ฉันสาวๆทั้งหลายขอบคุณที่ให้กำลังใจ
ไม่เป็นไร
แต่ว่าอย่าโยนของลงมาไม่งั้นคู่ต่อสู้จะเสียใจ อ้าวกินเฉยเลย แหม นี่แกตั้งใจหน่อยไม่ได้หรือไงนี่เป็นการต่อสู้ที่สำคัญมากนะเอาแต่กินอยู่นั่นแหละ
เออเออ
โอ้สมกับเป็นนักสู้ยอดนิยมจริงๆมีน้ำใจนักกีฬาฉันด้วยสิ
เงยเกิดเรื่องแย่แล้ว
ฮะ
ทาซานเป็นคนอ่อนโยนถ้าคู่ต่อสู้แสดงว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมเขาก็จะโจมตีไม่ลงนะสิ
อ๋อ นี่เป็นความจริงเหรอเนี่ย
นี่ลุกมาแข่งขันกันอย่างลูกผู้ชายมา
เออคือเออ
อะ อะไร
มันตามันตา มันตา
เห็นไหมเห็นไหม
มันอยู่ค่ะที่คุณอยู่ค่ะมันตา
เห็นไหม อืมสาวๆกรี๊ด
มันตา
มันต้องมัน
โอ้โห
มันตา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 
ต้องมัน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 
เห็นไหมเห็นไหม
มันตามันตา
ต้องมันต้อง
มันตา
คนดูทุกคนได้เข้าข้างฉัน
มันตามันตา
แค่เอาชนะเจ้าหมอนี่ได้อย่าสวยงามชื่อเสียงของฉันก็จะดังขึ้น
มันตา มันตา
ฉันก็จะเป็นซุปเปอร์สตาร์
แต่ว่าเจน ในเมื่อคู่ต่อสู้ท้าทายอย่างเปิดเผยแบบเนี้ยทาซานเองก็รับมืออย่างเปิดเผยได้ด้วยนี่
สิ่งที่จะทุ่มนั้นแคร์ก็คืออาจจะให้ผู้ชมให้กำลังใจมั่นเติ้งเสียใจยังไงแล้ว
อ๋อ
หรอ
ย่อยเอาละครับนักสู้มันเติมเข้ามาแล้วเร็วมากๆเป็นหมัดต่อเนื่องที่เพิ่มความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ
เอาเลยเอาเลยอัดมันให้น่วมไปเลยเอาเลย
อาจารย์สู้เขาอาจารย์
นี่พวกแกทำอะไรอะฮะทำไมให้กำลังใจคนป่าเถื่อนแบบนั้นฮะนี่นี่
ดีดีแล้วตายไปเลย
ทำไมทำไมทำไมถึงไม่โดนเขาเลยเนี่ย มาระเบิดมันเติง
ฮะ อะไรกันเนี่ย
<laughs> จะอะไรซะอีกก็จบเกมแล้วไงเจ้าลิงฮะ สงสัยเหรอ
นี่มันวิชาอะไรกันแน่เนี่ย
เฮ้ยจ้าขืนสู้ต่อชื่อเสียงของฉันจะตกต่ำอย่าแต่หนีสิแน่จริงมาเลยเข้ามาสู้มาสู้กัน
ไม่รู้หรือว่ามีฮีโร่ที่วิ่งเก่งมากเลย
ระวังลูกเตะซุปเปอร์ระเบิดของมันตั้งเย้ อะไรเนี่ย น็อกเอา
ฉันนึกว่าทำให้สาวๆฝันสลายซะแล้ว
กลุ่มซีผู้ชนะเลิศคือทาซาน
จะบ้าแล้วเหรอทำไมเป็นแบบนี้ฉันไม่ยอม
บ้า บ้าฉันไม่ยอมฉันก็ไม่ยอมเหมือนกันไม่ยอม
ต่อไปกลุ่มบีขอต้อนรับ
ไม่ยอม
ผมจะแพ้ได้ไง
นักมวยคนใหม่จากอังกฤษ สิงโตในสนามมวยพ่ายเธอปันนายเต๋อ
เจอดาวดวงใหม่ในใจแล้วโอ้ยดีใจจริงๆเลย
โอ้ยใครอะใครอะเหรอโอ้ยน่ารักของมันเตินอีกอะโหกล้าเป็นมัดๆเลยใครอะฮะเธอ
โอ้ย ใช่แล้วหล่อสุด
ไม่เอาไหนเลยแพ้หลุนลุ่ยเลย
คู่ต่อสู้ของเขาคือชายหนุ่มลึกลับที่ปิดหน้าแต่งตัวเป็นคนยุคใหม่
สู้
กับอานุเป้
เออ การแข่งขันเริ่มแล้ว
ไอ้บ้าไอ้บ้า
บ้าไอ้เด็กบ้าบ้าอย่ามาทำอะไรกับของฉันนะสุดหล่อของฉัน
เอ้ยไอ้หน้า
เฮ้ย เขายังชั่วหน่อย ทั้งสามคนอะผ่านรอบคัดเลือกไปแล้วดีจังเลย
นั่นก็เป็นเพราะว่ามนุษย์โคลนนิ่งขององค์กรใกล้หลียังไม่ปรากฏตัวต่างหากแล้ว
นั่นสินะ
ถึงแม้ว่าจะกินยาเข้าไปแต่ก็ยังเก่งมากเลย เราดูถูกพวกเขาเกินไปซะแล้ว อืมหัวหน้าหัวหน้า
แค่เริ่มต้นเท่านั้น คิดหรือว่าจะชนะแล้วเหรอฮะ <laughs> ฝากความหวังไว้กับฉันได้เลยอืม
กลุ่มเอขอต้อนรับนักสู้คนใหม่จากมาร์ค
ฮะ
ฮะ
แม็กเหรอ
ลุสลิน
เฮ้ยโรสลินผู้หญิงเหรอเนี่ยฮะ
สวยซะด้วย คู่ต่อสู้คือโปลีซจีแห่งรัสเซีย
เริ่มได้
นักสู้โปลีซือจีท่าทางดุเดือดมากเขาเคยลงแข่งยูโดในโอลิมปิกครั้งก่อนนะครับ
อัดมาเลยอัดมาให้น่วมอย่ายืนเฉยสิ
พี่เหลียงตื่นเต้นอะไรเหรอฮะ
น็อกเอาท์น็อกเอาท์
ผู้ชนะในกลุ่มเอคือหลัวสลิน
โอ้โหเก่ง
มากเลย
เร็วเลย
เก่งมาก
ยอดเยี่ยมเลย
ไม่ถึงเลยอะ
เจน
รู้สึกว่าจะแตกต่างกับมนุษย์ดัดแปลงของเมื่อก่อนนี่มาก
ถ้านั้นหรือว่าเป็นนี่มันเออ คุณหมอเร็วเข้าคุณหมอคุณหมอ ฮะ ที่ตัวของเธอมีกลิ่นของสิงโตด้วยเหรือเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง
คือว่า ฉันก็ชนะแล้วดูออกไหม
แข่งรอบตัดเชือกในวันนี้ มีนักสู้ทั้งหมดก้อนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนแพ้ไปหกสิบสี่คน แม้พวกทาซานจะถูกพิษแต่ก็ยังชนะเก่งกว่าที่ฉันคิดเอาไว้อีกอะ ตระกูลทาซานเก่งมากเลยแต่ว่า อาหารก็คือปัญหา อาหารของโรงแรมนี้ก็ใส่ยากินไม่ได้เลย เช่นเดียวกันน้ำก็ดื่มไม่ได้อีกด้วยเพราะที่นี่คือโรงแรมที่ศัตรูสร้างเอาไว้ วันที่สอง ทาซานคิดออกว่า จะจัดตั้งเครื่องกรองน้ำไว้ที่ชายทะเลกรองน้ำทะเลให้เป็นน้ำดื่มเพื่อน้ำนั้นจะได้เป็นน้ำที่สะอาดและก็บริสุทธิ์
ใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งในที่สุดก็เก็บน้ำได้ครึ่งแก้วแล้ว
ระวังนะ
ฮะโอ้ยโธ่ หมดกันโดนน้ำของฉันหมดเลย
คุณอาคะส่งบอลมาให้ทีค่ะคุณอา
โอ้ใครเป็นอาของเธอฉันไม่แก่ขนาดนั้นหรอก
อาจารย์เหลียงเองก็ขยันขันแข็ง
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ โอ้แย่ละสิหล่นพื้นแล้วกินไม่ได้เลย เดี๋ยวอาจจะเอาไปทิ้งให้นะ
ทุกนาทีคือการต่อสู้
วิธีนี้ไม่เลว ยอดไปเลย
น่าเศร้าจริงๆเลยอยากจะร้องไห้
แต่ว่าเราไม่ต้องแข่งก็เลยกินได้ไม่ต้องหยุดยังไงล่ะจ๊ะ
เกรงใจจริงๆเลยอ่ะ
นี่หน้าคนเลยเนี่ย
อืม
ใหญ่จัง
ไม่ได้กินอาหารแล้วพวกทาซานก็
เริ่มได้
โอ้โหแกนี่มันนักสู้ของแม็กได้ยังไงเนี่ยลุกขึ้นมาสู้กับฉันเซ่ลุกขึ้นมาเลย มานี่นี่นะ
น็อกเอาท์
นักสู้เปโตรอนเข้ารอบคัดเลือกแล้วครับ ครับ
รวบรวมรวมปราณ ตั้งจิตมั่น เปิดตาทิพย์ พันหัวงูระเบิด
จบแค่นี้ นักสู้อาจารย์เหลียงเข้ารอบตัดเชือก
เอ๊ะจะบอกนั่นเป็นใครเนี่ยคนเดียวเอาชนะคนเป็นสิบได้
อะไรกันมันจบแล้วเหรอเนี่ยฮะขึ้นมาอีกเซ่กำลังสนุกเลยลุกขึ้นมา
เห็นหรือเปล่าล่ะเก่งจังเลย
วันนี้เป็นวันที่สามแล้ว พิษถูกขับออกหมดไปแล้วล่ะพลังก็ฟื้นฟูแล้วด้วยก็เลยทำได้ดีมากยังไงล่ะจ๊ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
โอ้ยยอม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 แพ้แล้วยอมโอ้ยยอม
น็อกเอาท์นักสู้ทาซานเข้าสู่รอบตัดเชือก
นัก อ้ายแม้จะไม่ได้ออกแรงแต่ก็ยังหิวเหมือนกันนะเนี่ยหิวจริงๆเอออืม
เริ่มได้ อะไรกันเนี่ย ทำไมไม่ลงมือล่ะ ลงมือสิไม่ลงมือก็จะไม่รู้แพ้ชนะนะ มัวแต่ยืนเฉยดูฉันเฉยกันอยู่นั่นแหละอ่ะ เอาเลยสิสู้กันเลย น็อกเอาท์นักสู้หน้ากากเหล็กเข้าสู่รอบตัดเชือก
เจ้าหมอนั่นเก่งเหมือนกันแฮะ ดูท่าทางแล้ว ใช้แรงเป็นเพียงแค่หนึ่งในร้อยเท่านั้นน่ะ หรือว่า เจ้าหมอนั่นมันจะเป็นมนุษย์โคลนนิ่งของฉันไม่ใช่หรอกนะ นายต่างหากแล้วที่เป็นมนุษย์โคลนนิ่งของฉันหน้าตาของเราน่ะคล้ายกันมากเลยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้มาทำอะไรของเขาเนี่ย
เป็นอะไรของมันนะฮะ
กำลังแข่งอยู่แล้วมานั่งคุยกันได้ยังไง
ทำอะไรทำอะไร
โอ้ยโอ้ยอย่าคว้างว้าวโอ้ย
ไปเลยขวด เขากังวลกับมนุษย์โคลนนิ่งของตัวเองจริงๆ
หัวหน้าแล้วเมื่อไหร่ จะให้ทาซานรับมือกับมนุษย์โคลนนิ่งสักทีหนึ่งล่ะฮะ
ต้องรอให้เก็บข้อมูลของทาซานให้สมบูรณ์สักก่อนสิ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรล่ะ
บางทีก็อาจจะไม่ต้องใช้มันก็ได้
เอ้าแล้วทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะหัวหน้าไม่เข้าใจจริงๆนะหัวหน้านะ ก็มนุษย์ผสมพันธุ์ยังไงล่ะหัวหน้าสร้างสิ่งชั่วร้ายขึ้นมา เออเขาเอานักรบหญิงดีเด่นในองค์กรแม็กมาทดลองแถมยังฉีดเซลล์สมองของแม่สิงโตเข้าไปไม่ใช่แค่เซลล์สมองเท่านั้นนะฮะแม้แต่กล้ามเนื้อก็ถูกเปลี่ยนไปด้วยกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวล่ะนะไม่ใช่น้อย
อืมเป็นความจริงเหรอฮะ
จริงสิ
โอ้โห
เฮ้อ กินเข้าไปได้เลยละไม่ต้องห่วงนะ
นี่ก็คือพ่อของสิงโตตัวเมียเหรอ
ใช่แล้ว
เออก็หมายความว่า หลัวซาหลินเป็นลูกสาวของสิงโตตัวนี้ แกมีลูกสาวที่น่ารักมากเลยรู้ไหม
อย่าทำร้ายพ่อฉัน
อุ้ยดุแน่
ใครทำร้ายพ่อฉันคนนั้นต้องตายคอยดูสิคอยดู
อะไรกันนึกว่าตัวเองเป็นสิงโตจริงๆอย่างนั้นเหรอเนี่ยฮะโอ้โหแปลกจัง
ความทรงจำของมนุษย์มันหายไปแล้วล่ะความทรงจำของสิงโตเข้ามาแทนที่ยังไงเล่าเลยเป็นแบบนี้
ท่านผู้ชมทั้งหลายคงจะรอคอยกันมานานแล้วใช่ไหมครับ รอบคัดเลือกผ่านไปก็จะถึงรอบตัดเชือกของการแข่งขันนักสู้ระดับโลก ตอนนี้ เริ่มต้นแล้วครับ นักสู้ที่ชนะสามสิบสองคนจะเข้าสู่รอบตัดเชือกกฎของการแข่งขันเหมือนกับรอบคัดเลือกไม่กำหนดเวลาผู้ล้มลงหรือสละสิทธิ์คือผู้แพ้ นัดแรกของการแข่งขันในวันนี้นักสู้ก็คือเจ้าป่าทาซานคู่ต่อสู้ของทาซานคือลัวสลินหนึ่งในสิบห้ายอดนักสู้ขององค์กรแม็ก วันนี้การต่อสู้จะเข้มข้นตื่นเต้นถึงใจท่านแน่นอน
แย่แล้ว
เออเออ
การแข่งขันครั้งนี้เป็นการตรวจสอบข้อมูลของทาซานเป็นแผนการต่อสู้ที่เจ้าเล่ห์มาก
ทำไมเหรอเจน
ทาซานไม่เคยตีผู้หญิงนะสิก็ไม่เคยทำน่ะ
เหรอ
มาดูกันเถอะว่าทาซานจะสู้ยังไง <laughs> คอยดูเถอะ